แล้วก็ซึ่งน่ารักสำหรับผมมากๆเวลาที่ ง้องอนอะไรเงี้ยเขาก็จะมี น้ำเสียงที่เขาใช้ที่แบบน่ารักมากๆให้ผมรู้คนเดียวนะเราเห็นแค่คนเดียวเราได้รับรู้แค่คนเดียวมันเลยพิเศษสำหรับเรา ครับ รู้สึก ก็รู้สึก คำค่อนข้างเบสิกนะครับแต่รู้สึกดีใจมากๆที่ คนที่เขาพูดถึง คือเราแล้วกัน เรารู้สึกโชคดีที่เราได้รู้จักพี่เขาได้รู้จักผู้หญิงคนนี้ แค่มองหน้าพี่เขาเราก็รู้เลยว่า พี่เขาเป็นผู้หญิงที่ เต็มไปด้วยความรักจริงๆแล้วก็ได้อยู่ในสถานะนี้กับพี่เขาครับแต่งงานมีลูกเป็นครอบครัวเดียวกันไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตครับผมครับผม
ตรงนี้ได้เลยจ้ะพี่เมย์
แข็งแรง
แข็งแรงทันที
จริงไม่ได้ง่วงนอน
ฟังไว้นะครับคุณผู้ชาย ไหนพูดคำแนะนำสำหรับคุณผู้ชาย
แนะนำดีๆไง เผยไต่ไปเลยค่ะให้เขารู้ไปเลยว่าเราคิดยังไง รับรองใช่เลย
รับรอง รางวัลที่หนึ่งเอาไปดูนะนี่เลขอะไรไม่รู้ มองว่าอะไรเลขอะไร
ระหว่างนั้นอ่ะเขาก็ไป
กำลังจะไป โทษครับรบกวนถ่ายรูป
แล้วก็ถ่ายไปถ่ายรูป
ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ